สวัสดีครับผมวันนี้พบกับน้องโอ๊ตเซอร์ไวเวอร์นะครับผมนี่ครับผมโชว์ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่น้องโอ๊ตนะครับหน้าตาเหมือนโจโฉนะครับดูครับหันหน้าสู้กันเลยบ้าไปแล้วครับผมไม่ได้แล้วครับวันนี้บ้ากล้องครับบ้ากล้องครับไม่เข้ากล้องอยู่ดีนี่ <laughs> นี่ทำอะไรครับ
หมกมันครับ
หมกมันนะครับผม
หมกให้มันเหี้ยนไปเลย
หมดให้มันเหี้ยนไปเลยครับมันคือหมกมันตามสไตล์ของชาวอะไรครับจังหวัดอะไรครับ
ชนเผ่ากะเหรี่ยงฮีซอ
ชนเผ่ากะเหรี่ยงฮีซอครับ บ้าหรือเปล่าครับไปเรื่อยดีครับนี่เอาสาระครับผม กี่หัวครับเนี่ยสามหัว
สองหัวรวมหัวหำของผมด้วยครับ
สี่หัว สองหัวครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ครับผมพูดมาเลยครับเต็มบิลลิ่งเดี๋ยวค่อยกดตุ๊ดตุ๊ดเอาไป ยังไงก็ไม่ผ่านแน่นอนครับ ติดเหลืองนะครับผม
นี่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 
นี่นะครับผมนี่คือสมาหัวหน้าเผ่านะครับผม
นั่นหัวหน้าเผ่า โอ้หัวหน้าเผ่า
โอ้ตายแล้วออกลูกกังไปแล้วครับตอนนี้ครับ อย่า อันนี้มันหันหน้ากล้องไม่ได้ครับรุ่นนี้ต้องหันหน้าด้วยอัตโนมือครับผมสวัสดีครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Navigator ครับผมทุยคนละรายการ <laughs> อย่างว่างครับผม เขาว่ายูทูบเบอร์อะไรได้ดีครับผมเอากันสักหน่อยครับ ถ่ายไปเรื่อยครับ อาชีพหลักครับนี่นี่ อันนี้คืออาชีพหลักนะครับผมเกี่ยวปาล์มครับ
หนาวหรือมั้งยัง
อ่าอันนี้คืออาชีพหลักนะครับเกี่ยวปาล์มนะครับผม
ไปวันนี้นะ
อ่า อาชีพหลักอาชีพหลักของพวกเรานะครับ นี่ครับผม กว่าจะได้แต่ละบาทครับผมปวดแขนแทบตายครับเสียงบ้า เอาละครับผม เอาละครับผมโอ้โห
ตากล้องวิ่งแบบไม่ตัดเลยครับ
ตากล้องครับผมมีทักษะนิดหน่อยครับผม อันนี้คือ ปาล์มน้ำมันนะครับ
ลูกครับ
ตตอนนี้โลกี่บาทนะครับ
ปาล์มโลสิบบาทครับ
ตอนนี้ประมาณโลละสิบบาทครับผมเกษตรกร ชาวสวนปาล์มอยู่ได้สบายใจนะครับ
มันถูกหวยเลยครับ
มันถูกหวยเลยครับผม ถูกหวยครั้งละสองเดือนละสองหนยี่สิบวันได้ทีครับ
อะไรนะ
อืมโอเคครับผม